โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Ninja Storm Simulator นะครับ เกมนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นการที่เราไปต่อสู้ monster นะครับ แล้วก็ได้เงินมาแล้วก็สุ่มตัวแล้วก็อัปเกรดนะครับผมเพื่อปลดล็อกพลังที่แข็งแกร่งนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวดูซิ shop มีอะไรบ้างนะครับ อืมดูเหมือนจะมีซื้อนินจานะครับอ่ะฮะอ่ะฮะโอ้โหอันนี้ต้องเติมเลยเหรอแล้วมันจะมีแค่นี้นะครับ นี่คืออะไรซื้อกระเป๋างั้นเดี๋ยวผมไปนี่เลยดีกว่า หมวดเลย ไม่รู้อ่ะ นี่มีตังค์ซื้อตัวนี้เลยครับผมป๊าบจัดเขาให้ซื้อมาก่อน ไม่รู้ใครด้วย เอาล่ะ แล้วก็ตรงนี้นะผมเหมือนจะเข้ากลุ่ม แล้วผมเข้าไปแล้วไงเคมาก่อน คือตอนนี้เขาอยู่ในช่วง beta นะครับผมก็เข้ามาแบบแวะเวียนเล่นกันสักหน่อย โอเค โอ้โหกระเป๋า <laughs> สรุปซื้อหมดเลย อย่าบอกนะ ถ้าเราแบบเปิดไปด่านไกลๆเลยได้ปะเนี่ย อันนี้คืออะไร city อ๋อ คือ warp กลับมาเมืองนะผม คือกะให้ลองเล่นก่อนว่างาน auto ฟรีไหม ไม่ฟรีฮะ เดี๋ยวลองต่อสู้ดูสิ ว้าว นี่ไง เอาไป combo กด Q อุ้ย ถ้ายังเดือด กด E ว้าเจ๊เขาก็เดือดเหมือนกันนะนี่ไปก่อนนะผมปลดด่าน <laughs> โอ้ยด่านต่อไปปลดสองหมื่นนี่มันตัวอะไรเนี่ย เอาไปฝ่ามือพิฆาต โอ้ยตั้งชื่อให้ด้วย ผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ทุกคนอาจจะแบบพูดแบบไม่ถูกเลยนะผม คือพูดไม่เหมือนในเรื่องนะครับ เอาง่ายๆนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยทำไมมีกล่องตรงนี้ โอ้ยเราได้ตังค์มาอีกหนึ่งหมื่นอ่า เดี๋ยวเราไป last shot แล้วก่อน ไปก่อนนะผมฝ่ามืออรหันต์เนี่ยเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว เอาหูสิบห้า combo ตามด้วยเอ่อ ลูกบอล ลูกบอลพายุหมุน โอ้โห ตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย คิดไม่ทัน โอเค เดี๋ยวเราลองแบบมาสุ่มตัวสักหน่อยนะครับ แน่นอนว่าเปิดได้ทีละฟองเหมือนเดิมนี่ เปิดมาเขย่ามา โอ้โห แล้วเป็น common เต่าน้ำแข็ง ปลดล็อกอย่างรวดเร็วครับผมสองหมื่นโอเค โอ้โห เดี๋ยว ต่อไปห้าล้านเลยล่ะ จริงปะดิ เหมือนเขาบอกเล่นง่ายนักใช่ไหม เอาไปเลย โอ้ แล้วตรงนี้เหมือนมี shop โง่แล้วมีนินจาตรงนี้ครับผม แม่เขามีให้ซื้อตรงนี้ เหมือนจะแพง อยู่ๆก็ อยู่ๆก็แพงนะผม ได้เงินตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเริ่มต่อยไม่เข้าแล้ว อ่า เดี๋ยวผมซื้อ โอ้โห อ่า ซื้อนี้เลยนะผม โอเคเอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน เอ่อ อาหมวยแล้วกัน <laughs> โอเค ตัวละครอาหมวย โอ้ยป่าดาวกระจายไป โอ้ตามด้วย เอากระบองมาทุบ ค่อยดูดีหน่อย ดูดีเลย เอาอ่ะของหนักทั้งนั้น แม่เอาหมวยนี่เล่นแต่ของหนักๆเลยนะลูกเหวี่ยงกระบองมาแล้วทุบเข้าไปแล้วผมหูห้าสิบห้า combo แล้วปล่อยหมัดรัวปาบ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 เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับเมืองไปเพื่อที่จะสุ่มสัตว์หน่อยนะครับตอนนี้จะได้แบบ combo เพิ่มหน่อย นี่ไงป่าดาวกระจายหมุน ทุบโอ้โหหายตั้งแต่หมุนแล้วเมื่อกี้ แล้วเป็นเดี่ยวแมว แมวม่วงมาไหมเนี่ยง่วงเลยตอนนี้คือง่วงเลยโอ้โห เก้าเหรอก็ยังดีนะผม นี่เลือกตัวที่เก่งที่สุด ซื้อตัวใหม่หน่อยเดี๋ยวผมเหมาหมดทุกตัวตอนเนี้ยคือแบบซื้อหมดทุกตัวครับไม่สนละ <laughs> ซื้อซื้อหมดทุกตัว เน้นใช้งาน เออโอ้โหอะไรเนี่ย มีความเป็นแบบธาตุมืดอ่าผสมมีแบบธาตุทราย อือหือนี่มันตัวอะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้มีการแบบว่า อย่างกับผนึกได้ไว้นะผม เฮ้ยแต่ได้อยู่ตัวนี้แบบ skill ไวอยู่นะครับ เริ่มฟาร์มดีขึ้นมานิดนึงโอ้โหต่อไปนี่เหลือตัวสามล้านนะผมโอเค มาเราซื้อแบบสี่แสนมาก่อนโอเค มาโหลมโอ้โหตัวนี้จะเป็นไงฝ่าเท้าอรหันต์โอ้เหลือง้างอย่างนาน skill อย่างเวอร์เอาไปเลยยี่สิบ combo เหมือนเป็นไอ้นี่ร่างอัปเกรดยังไงก็ไม่รู้อะ เขาเป็นแบบพี่กับน้องหรือเปล่าเนี่ยสองคนนี้ เนี่ยเขาเหมือนเป็นร่างอัปเกรดยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ไงว้าวก็ไปทุบ น่าโอ้โหจอที่สั่นมาเลยนะผม เอ้ยค่อยดูดีหน่อยแม่ถึงว่าปลดล็อก achievement <laughs> ค่อยดูดีหน่อยเลยแต่ว่าแค่ epic แต่ก็ยังดีนะผมไหนเรามาดูซิว่าจะเก่งหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่ ผมไม่ซื้อตัวนี้กันนะโหแทนจะซื้อไอ้คมเนาะก็มันยากปลดด่านใหม่ นะครับนี่ขอตีหน่อยสักนิดนึง ผมว่าตังค์ผมไม่น่าจะพอซื้อสำหรับตัวใหม่นะครับโอ้ย combo ไปก่อน โอ้โห เงินมันก็พอหาได้แหละก็พอเข้าใจแหละแต่ว่า สองจุดหนึ่ง บี เลยล่ะ คือกะให้ติดโลกนี้นานเลยว่างั้นนะครับผม คือติดนานจัด แล้วดูเหมือนว่า มาฟรีครับผมเพราะว่าเขาไม่มีตัวใหม่ให้ครับผม โอ้ยตายเธอ นินจา สามล้านหก หมด อันนี้เหมือนจะหมดแล้วนะครับร้านนี้ผมก็ซื้อหมดแล้วนะแม้กระทั่งกระเป๋านะผมกลับมาอีกครั้งกับฝ่าตีนอรหันต์ฝ่าตีน อุ้ยแรงอยู่ สองร้อยกว่านะผมนี่ ไม่แรงได้ยังไงตัวตั้งสามล้านหก มันก็ไม่ได้แรงเวอร์นะผมแต่ก็นะ คือถ้าจะไปต่อเนี่ยโคตรนาน <laughs> คือจะไปต่อนี่ต้องเก็บตังค์นานมากเลยนะครับทุกคนโอ้แต่ว่ามีแบบ มีตัวใหม่ให้แน่นอนอ่ะตั้งสองบีกว่านะผมโอเคนะผมยังไงก็เดี๋ยวค่อยไป เก็บต่อละกันนะโอ้โหอีกนิดเดียวเองจะได้นี่แหละแต่ว่ามันแพงเหลือเกินนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ